สวัสดีค่ะเมจิอโนมาค่ะ วันนี้นะคะ week นี้นะคะเมจิจะมาสอนสาวๆออกเขาเรียกว่าเวลาสาวๆ bye bye มันมักจะมีไอ้ตรงส่วนนี้นะคะซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะใครเป็นผู้หญิงเนี่ยมักจะมีเยอะมาก เพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนเนี้ยเป็นกล้ามเนื้อที่ชีวิตประจำวันเราใช้น้อยมาก แต่เดี๋ยววันนี้นะคะเมจิจะมาสอนการทำง่ายๆ ซึ่งสาวๆ สามารถทำเองได้ที่บ้าน อุปกรณ์นะคะก็คือหาเก้าอี้หรือ bench แบบแข็งแรงหน่อยนะคะแล้วก็ท่านี้ เราจะมาทำพยายามทำให้ได้ทุกวัน แต่ว่าประโยชน์ของท่านี้มันจะทำให้เรานอกจากได้ส่วน tricep แล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดกรุ๊ปกล้ามเนื้อบริเวณส่วน upper shoulder ด้านหลังได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าออกทีเราได้ all in one เลย เราไม่ต้องมานั่ง tricep ทีอีกอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเวลาเร่งรีบก่อนอาบน้ำก่อนออกไปทำงาน ก่อนออกไปเดท ก่อนใส่ชุดว่ายน้ำก็ควรจะทำสักหน่อยสัก 15 นาที15 ที 4 เซตนะคะอ่ะโอเคง่ายๆ ง่ายๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวนะคะ แรงยังไม่ค่อยมีทำขาเป็น 45 องศาก่อน แล้วก็ลง แต่อย่าลักไก่นะ มีหลายๆ คนลักไก่คือใช้ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ขาช่วย พอขาช่วยตรงเนี้ยมันจะไม่เกิดอาการแขน เพราะฉะนั้นเราปล่อยตรงนี้สบายๆ แต่จริงๆ มันไม่สบาย คือเราตรงนี้ต้องรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำงานเลย แต่สิ่งที่ต้องทำงานคือขาแขนเท่านั้น เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18หายใจลึกๆ 19 20 เห็นไหมพอเราโดนจุดเนี่ย จริงๆ เราไม่ต้องทำอะไรให้มันมากถึงขนาด100ที ถ้าเกิดคนใจร้อนนะคะ อยากจะได้ฟิตมากกว่านี้อีก เอามาบวกไว้เลย อ่ะเรามาดูวันนี้เมจิใช้สักประมาณ 8 กิโล หนีบไว้นะคะ หนีบไว้ระหว่างขา แล้วขยับ ไม่ต้องใช้ขาช่วยนะคะ ใช้แต่ตัว tricep ทำงานอย่างเดียวนะคะ มันจะเริ่มหนักขึ้น โอเค หายใจตลอดเวลาการออกกำลังกาย บางคนเวลายิ่งหนัก ยิ่งกั้นหายใจต้องหายใจให้ลึกเข้าไปค่ะ โอเค เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เห็นมันจะเริ่ม burn หน่อย11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 3เซต เห็นไหมคะว่ามันจะเริ่ม burn แล้วเราจะได้กล้ามเนื้อตรงนี้ได้เร็วขึ้น โอเค ลองฝึกทำดูที่บ้านได้นะคะ แรก ๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ใช้แค่น้ำหนักของตัวเองก่อน beginner ทำขา 90 องศาไว้ ปล่อยตามสบายแล้วยกแค่นี้เอา พอมันเริ่มไหวแล้วเหยียดขาให้ตรง พอเราเริ่ม advance ขึ้น หาลูกมาใส่ พัฒนาการออกกำลังกายตัวเองไปเรื่อยแล้วคุณจะมีร่างกายที่ fit and firm ค่ะ ลองทำดูค่ะ